โอ้ Forza ฮะ โอ้โห โอ้ทุกคน ว้าว โอ้ย Xmax ฮะ สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดีตอนเช้าฮะ เช้าวันอาทิตย์ แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับตอนนี้ กับอุณหภูมิยี่สิบเก้าองศาโอ้ วันนี้น่าจะร้อนแต่เช้าเลยครับยี่สิบเก้าเลย เกือบสามสิบเลยนะ เกือบเกือบเก้าโมงฮะ บรรยากาศเช้านี้กับเช้าวันอาทิตย์ขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่า มาดูกันสิว่าการเดินทางไกลการเดินทางกลับบ้านของผมไปในวันนี้เนี่ยเราจะเจออะไรบ้างฮะ
Okay.
ระหว่างทางเนี่ยมีอะไรให้เจอเยอะ จะเจออะไรบ้างนะวันนี้เนี่ย ขวาโอเค ซ้ายโอเค นะปิดเลยฮะลมเข้า โอ้แดดออกแล้วทุกคนแดดออกแล้ว วันนี้อากาศน่าจะร้อนแรงแน่นอนนะ อัปเดตครับอัปเดต อัปเดตค่าเฉลี่ยนะตอนนี้รถผมก็วิ่งไปแล้ว สองร้อยสามสิบสองจุดห้า กิโลอะ น้ำมันเหลืออีกสามขีดนะ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์นะ สองร้อยสามสิบสองแล้วทุกคนน้ำมันเหลืออีกสามขีดเฮ้ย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 ไม่แน่นะเนี่ยปั๊มตราดาวเนี่ยอาจจะมีสองร้อยเจ็ดสิบอะ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบนี่ถ้าได้นี่ ปั๊มตราดาวยาวๆอะ <laughs> ยาวๆเลย น่าจะได้เปลี่ยนปั๊มยาวอะถ้ามันถึงนะ ถ้าไม่ถึงก็กลับมาปั๊มสีฟ้าเหมือนเดิมอะเพราะว่า
Okay.
มันก็ ไม่มีความต่างนะไม่รู้จะเปลี่ยนไปทำไมใช่ไหมเออ เหลืออีกสามขีดนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ ว่าระยะทางเนี่ยปั๊มสีฟ้ากับปั๊มตราดาวเนี่ย ใคร จะวิ่งได้ไกลกว่ากันอุ้ยใครมาเผาอะไรเนี่ย โอ้ผมว่าแล้วเมื่อคืนได้ยินเอ้ยได้ยิน ได้กลิ่นเสียง ได้กลิ่น ควันไฟฮะ เมื่อคืนน่าจะเผาตรงนั้นเลยเมื่อกี้ พี เอ็ม สองจุดห้า ครับก็เพราะแบบนี้แหละ ช่วงนี้อากาศแห้งฮะโอ้ โครงการพันล้านนะ ก็ เริ่มเริ่มแล้วเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว อืมวันนี้รถน้อยนะวันอาทิตย์สงสัยเขาไปเที่ยวกันนะ มอเตอร์เวย์ก็ไม่คึกคักนะวันนี้ โอเคไปได้ ปลอดภัย รถไม่เยอะวันนี้ เสียงลงซ่าผมนะ กัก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 เอ้ยน้องหมาน้องหมาน้องหมา อย่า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 ไอ้ดำเนี่ยอันตรายแกเนี่ยมายืนอยู่ข้างถนนแบบนี้เนี่ย มันพร้อมที่จะกระโดดนะ <laughs> กระโดดตัดหน้าฮะ นี่กล้วยทอดเนี่ยอยากกินอยู่นะ แต่ขี้เกียจจอดนะ เส้นทางลัดของเราฮะอีกเช่นเคย โอเค ไฟแดงอะแหม ไฟแดงก็ไม่ต้องรีบนะ โอ้แต่ข้างหน้าไฟเขียวทุกคน เฮ้ยน่าเสียดาย ผมต้องคันแรกนะ น่าจะไม่ทันนะถึงไฟเขียวแต่ก็ฝั่งนู้นก็น่าจะแดงอะ อืมทำไมฝั่งนี้มันไม่หนีบนะ ฝั่งนี้หนีบฮะ โอ้ยไฟเหลืองแล้วฝั่งนู้นนะ ถ้าอย่างนี้ก็รอนานนะ สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง อืมโชคหน้าเนี่ยตอนโหลดมาใหม่ๆเนี่ยรู้สึกว่ามันจะ ไม่ค่อยนุ่มนะทุกคน เออ พอใช้ไปสักพักเนี่ยเหมือนจะดีขึ้นนะ หรือว่าเราคิดไปเองเนี่ย <laughs> โอ้ Forza ฮะ โอ้โห เฮ้อยากได้ท่อเนี่ย เอส ซี ครับเมื่อกี้ เอส ซี Moto ฮะ สองหมื่นกว่านะ <laughs> ตังค์ต้องเหลือจริงๆอะ น่าจะรอนานครับวันนี้ โอ้ ฝ่าไฟแดงเหรอ โอ้ทุกคน ว้าว โอ้ย Xmax ฮะ ล้อเขียวท่อท่อลั่นๆเลยอะ โอ้วันนี้เจอท่อลั่นสองคันแล้ว เมื่อกี้ก็ Forza นะ Forza ตัวสองพันยี่สิบสองอะ ก็จัดว่าลั่นเอาเรื่องอะเจอ Xmax ทรงหล่ออีก น้องซ่าผมก็ใกล้เลยนะ นาซิ่งใกล้แล้วใกล้จะมาแล้ว น่าจะประมาณปลายเดือนกุมภา นาซิ่งนะเต็มระบบฮะ คาร์บอนลายสีนะนี่ลายสีด้วย รับรองว่าหล่อแน่นอนฮะ กระจกนี่ ต้องถอดออกฮะ เพราะหน้าซิ่งนี่มันจะเกะกะฮะ มันเป็นอุปสรรคฮะ รถซิ่งก็ต้องไม่มีกระจกนะ <laughs> แต่ผมจะติดกระจกปลายแฮนด์นะ นี่ เอาปลายแฮนด์ออกฮะแล้วก็ติดกระจก ลองดูฮะ ถ้าไม่ถูกใจก็ ใส่อันเดิมได้เอ๊ะจะไปยากอะไรนะ แต่ผมว่าถูกใจอยู่แล้วแหละแต่การใช้งานอาจจะไม่ค่อย work นะอาจจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ฮะ เคยใช้แบบว่ารถมีกระจกนะ พอไม่พอไม่มีกระจกเนี่ยมันจะใช้งานลำบากนะทุกคน โอ้ฝั่งนู้นเขียวละเปิดไฟเดียว รอเลยแล้วกัน ร้อนมากฮะตอนนี้ มันอบอ้าวฮะมันไม่มีลมเลย โอเคไปได้ อืม คันนี้เนี่ยมันขี่รถยังไงวะเนี่ย <laughs> ซิกแซกไหนเนี่ย อ่ายืดเส้นยืดสายเลยเนี่ย ชอบน้องซ่าก็ตรงนี้แล้ว มันแรงอะ เปิดไฟเลี้ยวเลยจ้า โอ้ คลิกสู้ชีวิตมากฮะ เสียงนี่ลั่นมากเลย เข้าสู่พื้นที่ที่แสนจะปลอดภัยและแสนจะเงียบสงบฮะ วันนี้ก็ผู้บ่าว ผู้บ่าวส่งน้ำฮะมากินข้าวร้านนี้อีกแล้ว ร้านนี้ขายดีฮะ บรรยากาศในซอยก็จะแบบนี้แล้วผมชอบมากเลยเนี่ยเงียบสงบดีฮะ ต่างกับ ต่างจากบรรยากาศบนถนนใหญ่เมื่อกี้ลิบลับเลยจ้ะไม่น่าเชื่อนะเลี้ยวเข้าซอยปุ๊บนี่ บรรยากาศที่แสนจะ เงียบสงบฮะ เอ้ย วันนี้ก็ปลอดภัยไปอีกหนึ่งวันนะรอดตายไปอีกหนึ่งวันนะโอ้โหขนาดนั้นเลยนะ ไปทำงานแต่ละวันก็ลุ้นนะว่า จะได้มีชีวิตกลับมาที่บ้านหรือเปล่าฮะ อ่ะโอเคฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ